แล้วก็เมื่อวานนี้ในส่วนของกระทรวงแรงงานครับ วันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานประกันสังคมครบรอบ 34 ปี เมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดงาน แล้วก็ยังได้มีการประกาศนะในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้ทำประโยชน์นะที่น่าสนใจคือคุณพิพัฒน์รัฐมนตรีแรงงานในเมื่อวานนี้ฮะ ได้ยืนยันนะว่ารับข้อเสนอเตรียมลุยต่อก็คือแก้กฎหมายเพิ่มสิทธิ์ ลุยมาตรการ3ขอฮะขอเลือกขอคืนขอกู้ให้กับผู้ประกันตน นะ คือไม่ได้มีการลดสิทธิประโยชน์มีแต่จะเพิ่ม
อืม
นะแล้วก็ยืนยันว่าทั้งหมดนี้บริหารโดยทำให้กองทุนเนี่ยมีความมั่นคงในระยะยาวด้วย
ค่ะ
นะครับขอคืออะไรขอเลือกผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์รับบำนาญชราภาพเลือกเป็นบำเหน็จหรือบำนาญได้
อืม
ขอคืนคือกรณีภัยพิบัติ นะส่งผลกระทบต่อผู้ประกันร้ายแรงขอรับเงินชราภาพบางส่วน ก่อนอายุ 55 ปี ขอกู้ก็คือเอาเงินชราภาพบางส่วนมาเป็นหลักประกันสถาบันการเงินนะในการกู้ยืมเงิน
ค่ะ
เดินหน้าต่อเรื่องนี้ แล้วก็ที่สำคัญก่อนหน้านี้นะวันก่อนเนี่ยคุณพิพัฒน์เนี่ยเพิ่งจะพูดถึงเรื่อง ปัญหาที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะก็คือกองทุนประกันสังคมเนี่ย ปี 67 2.6 ล้านล้านอีก 10 ปีข้างหน้าไม่น้อยกว่า 4 ล้านล้านใหญ่มากจะทำยังไงให้มั่นคง
อืม
นะวันก่อนท่านรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าหลังจากนี้ก็ต้องมีการคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นการพิจารณานะในการส่งเงินเพิ่มพิจารณาเรื่องการลงทุนต้องมีผลตอบแทนที่เพียงพอ นี่เป็นการเดินหน้าบริหารกองทุนให้มั่นคงด้วยและให้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแก่สมาชิกก็คือผู้ใช้แรงงานที่เป็นผู้ประกันตนด้วย
ค่ะ